กลับมาถึงช่วงนี้ครับ SME มีมาเล่าแน่นอนเราก็จะนำสาระที่เกี่ยวกับการทำธุรกิจ
ค่ะ
SME ไม่ว่าจะเป็นเคล็ดลับทริปทริคต่างๆนำมาฝากกันในช่วงนี้แล้ววันนี้ครับเราก็มีเรื่องราวของคนที่เปิดร้านอาหารอยู่
อืม ค่ะ ใช่
แต่ละคนจะมีสูตรลับสูตรลับของคุณวันนี้จะดีไม่ดียังไงเรามีคำแนะนำตรงนี้มาฝากกันนะครับ
อืม อืม ค่ะ สำหรับข้อแรกค่ะทำเลเป็นที่สำคัญเหมือนกันนะคะในการตั้งร้านขายของเนี่ยค่ะถ้าคนมากๆอ่าร้านเนี่ยโอกาสที่จะ
อืม ครับ
มีคนเข้ามาบริการ
อืม
ของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นด้วยค่ะ
แน่นอนเลยการค้าขายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารหรือร้านอะไรเองเนี่ยทำเลเป็นเรื่องแรกๆเลยเป็นความสำคัญต้นๆเลยที่จะเป็นตัวชี้เป็นชี้ตายธุรกิจของคุณใช่ไหมฮะแต่สำหรับในเรื่องของร้านอาหารมาอีกข้อหนึ่งครับเรื่องนี้ขาดไม่ได้เลยสถานที่ต้องสะอาดนั่นเองไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ตู้ต่างเตียงรวมถึงการแต่งกายของพ่อค้าแม่ขายด้วย
อืม อืม ค่ะ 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 อืม ใช่ อืม อ่า นั่นก็เป็นสิ่งสำคัญอีกสิ่งหนึ่งนะคะ
ครับ
อีกอีกอย่างหนึ่งคืออาหารของที่วางขายเนี่ยค่ะ
ครับ
หน้าตาสีสันควรจะน่าทานแล้วก็มีสีสันที่สดใสไม่จืดชืดจนเกินไปค่ะ
อืม ครับ แต่อย่าลืมนะฮะสีสันที่สดใสต้องมาจากวัสดุและก็วัตถุดิบที่มาจากธรรมชาติอ่าอย่างเช่นผักเนี่ยทำให้สีเขียวทำยังไงครับ
อืม ค่ะอ่าเวลาต้มเนี่ยใช้เกลือนิดนึง
อ่าใช่อย่าไปใช้สีผสมอาหารนะฮะเพราะว่า
อืม ใช่ค่ะ
แทนที่จะดีกลับแย่ลงไปก็ได้มาถึงอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของภาชนะที่ใส่อาหารนะฮะน่าจะมีธีมนิดหนึ่งเนาะอ่าเป็นรูปสีฟ้าก็สีฟ้าเหมือนกันหมด
อืม ค่ะ อ่า ค่ะ
ชามช้อนแก้วเนี่ยอย่างสำคัญที่สุดเลยเรื่องของความสะอาดก็ต้องมีด้วย
อืม ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญในร้านอาหารเรื่องนอกจากรสชาติแล้วกลิ่นเครื่องเทศที่อบอวลนะคะเป็นอีกหนึ่งในการดึงดูดลูกค้าค่ะโดยใช้กลิ่นนั่นเองค่ะกลิ่นนั้นจะต้องหอมแล้วก็มีความอร่อยคงที่ด้วยนะคะ
ครับ อืม ครับ ครับแน่นอนฮะหลายครั้งหลายคราวเลยทีเดียวนะฮะเวลาที่เรากำลังจะตัดสินใจอืมหิวมากจะไปทาน
อืม อืม
ร้านอาหารร้านใดร้านหนึ่งเราเดินเข้าไปในซอยปรากฏว่าโอ้โหซ้ายขวา
อ่า
ร้านเต็มเลย
ค่ะ
เราจะเลือกจากอะไรเป็นผมเป็นคนหนึ่งเดินเข้าไปเลือกจากกลิ่นที่มาเตะจมูกดังป้าบเนี่ยแหละร้านนี้อืมเราเข้าเลยอร่อยหรือเปล่าต้องไปพิสูจน์เพราะมัน
อ่า ร้านนี้หอมเข้าร้านนี้เลยอืม ค่ะ
หอมขนาดนี้แล้วอ่ามาอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือการให้บริการ
ค่ะ ใช่ค่ะ
การให้บริการเรื่องของลำดับอ่าบางร้านจะมีบัตรคิว นะฮะบางร้านถ้าไม่มีบัตรคิวคุณก็ต้องเอ่อเฝ้าระวังเลยดูให้ดีเป็นพิเศษใครมาก่อนได้ก่อนใครมาทีหลังได้ทีหลังเป็นไปตามลำดับครับโอ้ยอันนี้ญาติฉันอันนี้กิ๊กฉันให้ก่อนไม่ได้นะฮะเพราะว่าลูกค้าทุกคนสำคัญเท่ากันหมดครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะการปรุงอาหารให้คงเส้นคงวา
อืม ครับ
มาวันนี้รสชาติอร่อยมากเลยอีกวันหนึ่งก็ต้องอร่อยแบบวันนี้นะคะ
ใช่ ครับ
ทำให้มีมีสูตรเป็นมาตรฐานเข้าไว้
อืม
จะทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาชิมอีกรอบหนึ่งค่ะ
ครับ แน่นอนครับเรื่องของมาตรฐานในเรื่องของรสชาติเองอันนี้สำคัญไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
ธุรกิจร้านอาหารที่เป็นร้านขนาดเล็กร้านเดียวเจ้าของเดียวหรือจะเป็นสาขาสองสาขาสามรวมถึงแฟรนไชส์ด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
เรื่องของมาตรฐานของรสชาติที่เป็นหนึ่งเดียวเนี่ยอันนี้เป็นความสำคัญเลยทีเดียว
อืม
ไม่ใช่ว่าวันนี้เราไปทานอุ้ยอร่อยจังพรุ่งนี้ไม่ทำไมไม่เหมือนเมื่อวานน่ะ
อืม ใช่
วันต่อไปเราจะมาแล้วมันจะเหมือนเมื่อวานหรือเหมือนวันก่อนเอ๊ะเราเริ่มงงแล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
เราก็ต้องมีมาตรฐานที่สำคัญเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็สำคัญด้วยอย่าหยุดขาย
ใช่ค่ะ
ถ้าจะหยุดให้บอกลูกค้าล่วงหน้า
ใช่ อืม
อ่าเมื่อวานเรามากินวันจันทร์อีกอาทิตย์หนึ่งเราไปวันจันทร์ปิดแม่ค้าไปเที่ยว
อืม โอ้โห ไปถึงแล้วเราเสียความตั้งใจอ่ะแล้วเราก็แบบไม่รู้จะมาได้เมื่อไหร่เลยแบบเนี้ยก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันค่ะ
อืม ครับ
บอกล่วงหน้านิดนึงค่ะ
อืม
เรื่องอย่าหยุดขายแล้วจะขึ้นราคาต้องทำยังไง ควรจะแจ้งให้ทราบก่อนนะคะเพราะว่าเป็นอีกเป็นสิ่งสำคัญเลยที่ลูกค้าเนี่ยจะเข้ากลับมาใช้บริการอีกก็คือ
<laughs> ครับ อืม ครับ
ราคาเนี่ยจะต้องคงที่ ถ้าจะขึ้นราคาบอกเหตุผล
อืม อืม
เมื่อไหร่ยังไงอืมแจ้งให้ทราบเข้าไว้ค่ะ
ครับ มาถึงข้อนี้เขาว่ากันถึงเรื่องของการมีศิลปะในการตักอาหารตอนแรกฟังเออเราต้องเต้นไปตักไปอย่างนี้หรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะ น่าไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่มันเป็นยังไงครับตรงนี้
ในการตักอาหารค่ะสำหรับร้านข้าวแกง
ครับ
เราควรจะตักอาหารเนี่ยให้ข้าวเนี่ยอยู่ข้างบนแล้วก็ท็อปด้วยอาหารราดแกงข้าวไข่ดาวอยู่ด้านบน
อ๋อ
เรียงให้สวยไม่เลอะเทอะจนเกินไปนะคะทำให้ดูน่าทานราคาไม่สูงแต่ก็สวยได้
ครับ ครับครับ
สำหรับคนที่ขายนะคะควรจะแต่งตัวให้สุภาพและก็เหมาะสม
อืมมิดชิด
ใส่หมวกอืม
ผ้าปิดปาก
ใส่หมวกไว้ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวผมจะร่วงหรือว่าเราพูดคุยกันเนี่ยอาจจะจามอย่างเงี้ยค่ะมีผ้าปิดปากไว้ก็จะช่วยให้สุขอนามัยของร้านนั้นถูกต้องด้วยค่ะ
ใช่ไหมฮะ อ่า อ่า ครับเราเชื่อว่าคุณผู้ชมเองที่เป็นคนประกอบร้านอาหารมีความตั้งใจดีอยู่แล้วในเรื่องของการทำอาหารให้สะอาดแต่ในเรื่องของภาพลักษณ์นั่นเองว่าจะเป็นถุงมือ
ค่ะ ค่ะ
กลาวถุงเท้ารองเท้าหมวกอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ระบุถึงมาตรฐานความสะอาดของร้านที่ทำให้ลูกค้าเกิดความไว้วางใจและนำมาบริโภคกันบ่อยๆนั่นก็เป็นได้
อืม ค่ะ ค่ะ รายการ SME มีมาเล่านะคะช่วง SME มีมาเล่าก็จะมีเคล็ดลับดีๆแบบนี้นะคะมาแจ้งให้กับคุณผู้ชมได้ทราบและนำไปต่อยอดเป็นเคล็ดลับในการสร้างธุรกิจส่วนตัวให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
อืม ครับและสำหรับนี้ฮะเวลาของรายการและเราสองคน
ค่ะ
หมดลงแล้วอ่าต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันก่อนนะครับกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งคู่ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ